สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น All New D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ จัด remap สเต็ปศูนย์นะครับผมลูกค้าไม่ไม่ชอบควันนะก็คือจะเอาควันแบบบางๆเลยนะครับคันนี้เป็นตัว All New สี่ประตูนะครับตัว Stealth นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมอัตราเร่งกันนะครับว่าไม่มีควันจะแรงมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไหลออกเนี่ยแบบไม่มีควันจะแรงได้แค่ไหนนะครับควันไม่ค่อยมีเลยนะผมจะเห็นได้เลยว่าไม่ค่อยมีควัน สับระเบิดได้ครบนะครับแป๊บเดียวร้อยยี่สิบแล้ว แล้วก็สับไม่ห้อยด้วยนะครับ เนี่ยสับไม่ห้อยนะครับ โอเคครับผม